ครุฑเป็นเหรียญมหานิยมเป็นเหรียญเป็นเหรียญยอดนิยมยอดฮิตขายได้ตลอดนะคะเหรียญครุฑจะไม่ไม่กระแสไม่แผ่วถ้าเป็นเหรียญอื่นๆนี่เขาก็ยังจะมีตามกระแสบ้าง เนี่ยว่างๆก็มานั่งกลับดูแบบนี้นะคะถ้าเจอเสียงตรงเนี่ยราคา ก็ได้พันกว่าบาทเลยลักษณะนี้ เหรียญหมุนเวียนปกติหัวขึ้นก้อยก็ต้องลงใช่ไหมคะเขากลับกันเพราะเขาหมุนเวียนแต่ถ้าเป็นเหรียญที่ระลึกหัวขึ้นก้อยขึ้นเหมือนกันปกติแต่ถ้าไปเจอสลับกันนะธรรมดาแหละของอะไรที่ หายาก ผิดปกติก็จะกลายเป็นของแปลกของเล่นหากันอย่างเหรียญครุฑใช่ไหมคะปกติหัวขึ้นก้อยก็ลงหัวลงก้อยขึ้นแต่ถ้าเป็นเหรียญนะคะถ้าเป็นก้อยขึ้นแบบนี้แล้วถ้ากลับมาด้านหัวแบบที่หัวขึ้นด้วยนะคะจะมีราคาถ้าเหรียญสภาพนี้จะได้ประมาณพันกว่าบาทนะคะ อันนี้คือบอกเล่าสู่กันฟังทุกเหรียญนะคะก็ลองดูถ้าใครมีนะคะก็ลองกลับดูเล่นๆไป เนี่ยอันนี้ก็ ประมาณนี้ ตาแผ่นดินตาแผ่นดินรู้สึกจะเยอะนะคะเพราะเขาจำนวนผลิตเขาเยอะ เขามีที่เหรียญเสียงกลับเยอะ แต่ของป้านาถไม่ได้นิยม เล่นเหรียญแปลกเหรียญหายากนะคะของป้านาถนะคะทุกคนที่เคยติดตามป้านาถมานานจะรู้เลยว่าป้านาถเล่นเฉพาะเหรียญที่เป็นปกติ พื้นฐานเลย เหรียญแปลกเหรียญตลกเหรียญหายาก ไม่ได้เล่น คือถ้ามีใครมาขายป้านาถก็ซื้อก็รับไว้แต่ถ้าให้ประกาศร้องเรียกหาไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ มีมาขายก็รับ แต่ไม่ร้องหาไม่ประกาศรับซื้อ มาทวนราคาเหรียญอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพื่อที่คนมาเข้าดูทีหลังก็จะได้รู้ว่าเหรียญไหนราคาเท่าไหร่ เหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดเหรียญครุฑรับซื้อทุกเหรียญรับซื้อไม่จำกัดรับซื้อไม่อั้นนะคะข้อมูลช่องทางการติดต่อก็จะอยู่ใต้คลิปเหรียญครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาท ครุฑ ตรงนะคะห้าบาทครุฑตรงพศสองห้าสองห้าที่เหรียญระบุไว้นะคะสองห้าสองห้ารับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทจำนวนผลิตจริงจะมีห้าพศสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สองหกจำนวนผลิตเพียงหนึ่งแสนเหรียญหายากสุดราคาแพงสุดเหรียญละนะคะเหรียญแบบนี้ราคาอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทค่ะ ก็มีตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ห้าเหรียญละสามบาท ถ้าเป็นตราแผ่นดินสองห้าศูนย์ศูนย์เหรียญละสิบห้าบาทเสด็จนิวัตเหรียญละสิบห้าบาท เนี่ยค่ะชัดเจนนะคะป้านาถรับอะไรราคาเท่าไหร่ป้านาถจะบอกเลยหลายคนก็ดูจบนะคะดูให้ดูจบแล้วก็เข้าใจเลยว่าอ๋อเขารับซื้อเท่านี้ไม่มากำกวมไม่ต้องมาอารัมภบทเยอะแยะมากมายรับเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ชัดเจน ท่านผู้ชมก็สะดวกในการรับชมเข้าใจง่ายรับเข้าใจแล้วว่าเขารับซื้อเท่านี้นะฉันก็ไม่ขายเธอหรอกก็ไม่ต้องมาติดต่อก็ไม่ต้องมาอะไรให้ให้เสียเวลาทั้งท่านทั้งทั้งทั้งคนซื้อและคนขายใช่ไหมคะก็จบไปก็ไม่ต้องมาเสียเวลาถามกันมากมายเพราะป้านาบอกไปแล้วคุณก็ฟังแล้วคุณดูแล้วคุณก็เข้าใจแล้วอ๋อเขาซื้อเท่านี้เองเหรออ่ะฉันก็ไม่ขายเธอหรอกฉันก็ไม่ยุ่งกับเธอหรอกก็แค่นั้นก็จบกันไปใช่ไหมคะ ดีซะอีกไม่ต้องมาเสียเวลา ค่ะ แต่ถ้าอันไหนที่รับซื้อป้านาก็รับไปเลยบอกเลยว่าราคาเท่านี้นะเท่านั้นนะถ้าคุณรู้ว่าราคาเท่านี้ฉันอยากขายนะก็ติดต่อมานะคะถ้าต้องการขายก็ติดต่อมาแค่นั้นเองค่ะ